อ่ะทีเนี้ยพี่เสือบอกว่าพี่เสือเห็นเป็นเหมือนคนแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ตรงชิงช้าไอไอเอ่อไอไอที่แกว่งแกว่งที่นั่งแกว่งแกว่งอะพี่
อุ้ย
ใช่แล้วอุ้มเด็กด้วยอีกคนนึง
ว้าย สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้ครับผม F Pongpitak ครับผมและวันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง สิบแปดนาฬิกาตรงในวันเสาร์แบบนี้กับเล่าเรื่อง ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเซเลบเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้ถามว่าทำไมเซเลบเยอะเหลือเกินนะครับเพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้ผู้ชมทางบ้านไม่ค่อยส่งกันมาเลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมส่งกันมาเยอะนะอันไหนที่ผม test ไม่ผ่านก็ขอประทานอภัยด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยเล่าไม่รู้เรื่องจริงหรือว่าแบบเล่าแบบไม่สามารถ on air ได้เนี่ยผมก็ต้องคัดทิ้งไปนะครับผมโอเคสำหรับเซเลบริตี้ในวันนี้นะครับผมเราอยู่กับยูทูบเบอร์ที่ใช้คำว่าตอนนี้เนี่ยผันตัวนะคะจากสายหม้อหญิงไปเป็นนักร้องเกือบเต็มตัวแล้วซึ่งเป็นรุ่นน้องผมจากตั้งแต่ทอกทอกยันมาถึงในยูทูบเบอร์เลยซึ่งคนนั้นเนี่ยก็ใช้คำว่าเป็นหนุ่มน้อยดัดฟันนะครับผมที่ดูกี่ทีแม่งก็ยังโตไม่โตสักทีจะว่าไม่โตมันก็ไม่ได้แต่คือน้องมาดูเด็กตลอดเวลานั่นแหละซึ่งคนนั้นก็คือ dj dreamer ทีเฮนั่นเองครับผม สำหรับใครที่ไม่รู้จักก็ถ้าเกิดพี่พูดที่มันคลิปเป็นไวรัลสมัยนู้นก็จะแบบไอคลิปยิ้มกระชากใจที่เป็นรูปเด็กใส่แว่นอะ ที่มันเป็นฟันฟันจะกระต่ายสองอันอะเอออันนั้นแหละเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้ดูแล้วกัน วันนี้นะครับผม dreamer เขาก็บอกว่ามีเรื่องราวนะครับจะมาแชร์กันก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเนี่ยจะน่ากลัวแค่ไหนแล้วบอกเลยว่าเซเลบริตี้ทุกท่านผมไม่เคย test เลยนะเพราะผมมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยเล่าได้แน่นอนนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้านะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันรบกวนกำหมัดนะต่อยไลค์ให้ผมหน่อยต่อย subscribe ให้ผมทีเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคนนี้นะครับผมโอเคถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ปุ๊บ
อ่าสวัสดีครับดีมครับผมจากช่อง dj dreamer ครับ
อ่ะอันนี้กูถามมึงตรงๆเลยดิมกูถามตรงๆนะมึงเปลี่ยนสายจากแบบบล็อกทั่วไปแกล้งคนด้วยนั่นเป็นนักร้องเต็มตัวแล้วถูกปะ
ครับพี่ มันมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกพี่คือ
อุ้ยยี่สิบล้านยี่สิบล้านวิวจะโถ
ผมก็ ไม่มันก็แบบเออทำทำสิ่งที่ชอบแหละพี่
อ่าสิ่งที่ชอบกูก็อยากเป็นนักร้องนะเหี้ยแต่โชคไม่เข้าข้างกูเลยวะ
อ่า
<laughs> ทุกๆอย่างไม่เข้าข้างกูเลยอ่ะกูทำกี่ทีก็ไม่ดังเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่หรอกพี่
อืมอ่ะช่างมันช่างมันช่างมันบ่นเรื่องความฝันไปอ่ะดีมถามด้วยส่วนตัวเราเคยเจอผีไหม
ครับ ครับ เฮ้ยเอาเอาจริงๆเลยนะพี่คือ
เอาจริงๆแบบซีเรียสเลย
ทั้งชีวิตเนี้ยก็ตอนแรกคือไม่อยากไม่อยากเจอหรอกพี่มันไม่มีใครอยากเจอหรอกแต่ว่า มันก็เจอมาแล้วอ่ะพี่สองสองครั้งอะ
เฮ้ยอันนี้คือเจอกับตัวเองหรือว่าคนรอบข้างเจอ
เจอกับตัวเองเลยครับ
ว้ายจริงเหรอตอนอายุประมาณเท่าไหร่
ใช่โอ้ยปีที่แล้วเองครับปีที่แล้วเลยสองเหตุการณ์คือปีที่แล้วเลย
เฮ้ย สอง ในปีเดียวกันเลยนะ
ใช่ครับ
ว้าย
ตอนอายุสิบเก้าใช่
ตอนนี้มืออายุยี่สิบเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ โอเคโอเคโอเคมาเริ่มเลยดีกว่าอยากฟังแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
โอเคพี่อ่าก็เริ่มเรื่องมันมาจากว่าก็ตอนแรกพี่ก็รู้ใช่ไหมว่าผมอ่ะก็เป็น dj มาก่อนแล้วค่อยมาทำ YouTube
อ่าฮะ
อ่าตอนแล้วแล้วตอนแรกเนี่ยทำ YouTube เนี่ยผมก็อ่ะอยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะอยู่ที่บ้านทำอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็พออ่ะโตขึ้นมาได้สักพักหนึ่งพอเราเข้ามหาลัยเนี่ยพ่อแม่ผมก็เริ่มปล่อยแล้วอ่ะก็เลยอ่ะมาอยู่แถวรังสิตมาอยู่แถวมกรุงเทพอะไรเงี้ยครับอ่าประมาณนั้นเป็นคอนโดอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อ่าแล้วทีนี้ก็คือได้มาอยู่กับพี่ๆกลุ่มเป็นกลุ่มๆครอบครัวหัวฟ้าอะไรเงี้ยครับพี่
อืมอืมอืม
เอ่อตอนนั้นเนี่ยผมผมไปเรียนด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ผมต้องแบบไปกลับตลอดนะพี่เหมือนกับว่ามามาถ่ายงานแล้วจากรามอินทราแล้วก็ต้องกลับไปรังสิตอะไรเงี้ยอ่าซึ่งซึ่งมันก็มันก็โอ้โหอย่างนี้ทุกวันมันก็เหนื่อยใช่ไหมพี่แล้วมันมีเรียนอีกอ่ะอ่ามันก็เหนื่อยเขาก็เลยบอกว่าเอองั้นถ้าปิดเทอมอ่ะมามาอยู่กับพวกพี่เลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็เลยอ่าได้มาอยู่กับอ่าพี่เขาชื่อพี่ทีมครับผมจานทีมอ่าก็เลยมาอยู่บ้านเขาแล้วบ้านเขาเนี่ยก็เลี้ยงอ่ากุมารนะครับพี่ก็ก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับผมก็อยู่ไปสักพักก็ไม่มีอะไรจนจนมีอยู่วันหนึ่งอะครับพี่เอ่อเหมือนกับว่าผมก็เล่นเกมปกติแล้วก็คุยอยู่ดีๆก็คุยเรื่องเรื่องเรื่องน้องน้องกุมารกัน
อืมอืมอืมไกล อ่า รู้จักรู้จัก อืม
ก็เหมือนกับว่าอ่าพี่ทีมก็ก็อยู่ดีๆก็พูดมาว่าเออในชีวิตเนี้ยกูยังไม่เคยเจอกุมารเลยสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อ่าแล้วแล้วสักพักหนึ่งผมก็บอกว่าอ้าวเหรอพี่พี่พี่อยู่มาตั้งนานพี่ยังไม่เคยเจออีกเหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออใช่อ่าแล้วเขาก็พูดเล่นๆนะพี่ประมาณว่าเออหรือหรือมึงอยากเจออะอะไรอย่างเงี้ยพี่
เฮ้ยเออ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 
เออ เออหรือมึงหรือมึงอยากเจออะผมก็บอกว่าโอ้ยพี่พี่จะบ้าเหรออะไรเงี้ยแล้วเขาแล้วเขาก็พูดอยู่ดีๆเขาก็เขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าเออถ้ากุมารฟังพี่อยู่นะคืนนี้ไปหาดีมันหน่อยไปหยอกดีมันเล่นหน่อย
โอ้โห
คือแล้วผมคือเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วด้วยไง
คือเอางี้ก่อน
ผมก็เลยคิดว่า
คือเราไม่เคยเจอเลยสักครั้งในชีวิตถูกปะก่อน
ใช่พี่
อืมอ่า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 
อาทีเนี้ยพอพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือก็คือก็ก็คงคิดแล้วว่าเออมันมันมันจะเป็นไปได้ยังไงเราชีทั้งชีวิตเราไม่เคยเจอมันจะไปเจอได้ไงใช่ไหมพี่พอตกกลางคืนพี่ก็อ่าถ่ายคงถ่ายคลิปอะไรเสร็จอาบน้ำนอนปกติเนี่ยผมจะนอนเตียงสองชั้นพี่อ่าผมจะนอนอยู่ชั้นล่างก็จะมีพัดลงพัดลมอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปวันนั้นเนี่ยผมนอนอยู่คนเดียวพี่เหมือนกับว่าตอนประมาณผมจำเวลาได้เลยประมาณตีสามเกือบตีสี่อะครับพี่
ครับ
ประมาณตีสามสี่สิบประมาณเนี้ยแหละพี่อยู่ดีๆอะผมรู้สึกว่าผมหายใจไม่ออกอ่าปกติผมจะเป็นนอนนอนเป็นคนนอนแบบทแยงทแยงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะพี่อานอนตะแคงใช่ๆๆๆปกติผมก็หันเข้าไปฝั่งฝั่งกำแพงใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อืม
ทีเนี้ยผมรู้สึกหายใจไม่ออกผมก็เลยพลิกตัวไปพลิกตัวมานอนไม่หลับอะพี่
อืม
อยู่ดีๆก็นอนไม่หลับอืมนอนพลิกไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่อยู่ตรงประตูก็คือไม่ไม่ได้ชิดกำแพงอะครับพี่
ครับ
หันไปอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บปรากฏว่าผม สะลึมสะลืออะพี่
อืม
ตาสะลึมสะลือนิดหนึ่ง อืม แล้วก็เห็น เห็นเป็น เห็นเลยนะพี่ คือเป็นเด็กผู้ชายอะพี่
อืม
ยืนข้าง ๆ เตียงเลยอะ แล้วก็คือผมว่าใช่แน่
ว้าย
ๆ เพราะว่ามี มีเก้าจุกอะครับพี่
แล้วแล้วแล้วการแต่งกายใบหน้าองค์ประกอบต่างๆเห็นไหม
ใบหน้าไม่เห็นครับ คือ คือมัน มันไม่ใช่เห็นเป็นเงานะครับ คือเห็นเป็นตนเลยอะครับพี่ เห็นเป็นตัวเลย
โอ้
แต่ว่า
โห
ใช่พี่ แต่ว่ามันจะเห็นเป็นดำ ๆ หมดเลยอะพี่ งงเปล่า?
คือไม่เห็นหน้าดำๆแล้วชุดชุดก็ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นครับ แต่รูปร่างคือชุดไทยเลย แต่ว่า แต่ว่าเห็นเป็นดำ ๆ อะพี่ ไม่ใช่เงาด้วย เป็น เป็นต เป็นตัวเลยอะ
เออเออแล้วเขาเขายืนยืนทำอะไรอยู่ยืนกอดอกหรือยืนอะไรยังไง
ยืน ยืน ยืนข้าง ๆ เหมือนมองเราอยู่อะพี่
โอ้โห
ผมก็คิดในใจว่า ไอ้เชี่ย เราอาจจะฝันหรือเปล่า หรือแบบตาฝาดหรือเปล่าอะเนาะพี่เนาะคือคนไม่เคยเจอผีมัน
เออเออเออ
มันจะมาเจอได้ยังไงวะ ผมก็เลยหัน หันกลับไปพี่ หัน หันกลับไปฝั่งกำแพงอะพี่ อา แล้วผมคิดในใจนะว่า ผมพูดในใจว่า ถ้าเป็นน้องกุมารจริง ๆ อะขอให้หันกลับไปแล้วไม่เจอ
ให้อยู่ อ๋ออ๋อห่างกันไปแล้วไม่เจออ่ะ
อา ปรากฏว่าผมก็ อะ หันกลับไปอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ แล้วค่อย ๆ ลืมตา ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เลยพี่
อุ้ย
แล้วพอหลังจากเหตุการณ์วัน ไอ้คืนนั้นเสร็จเนี่ย ผม ก็ ตื่นมาแล้วก็เล่าให้ทุกคนในบ้านฟัง อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็บอกว่า
อ๋อ
เออ น้องกุมารเขาอาจจะแบบ เออ มา มาหยอกเราเล่น หรือไม่ก็ เออ อาจจะมาขอบคุณที่ผม อ่า อาจจะซื้อขนมให้ หรือซื้อของเล่นให้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น
อ๋อคือก่อนหน้านี้เราซื้อให้เหรอ
ใช่ครับ ก่อนหน้านั้นผมซื้อให้ แต่ผมก็ไม่เคยเจอเลยนะครับแต่แต่
เออเออ
แต่ว่าผม ผมก็ไปถามพี่ ๆ เขาแหละ พี่ ๆ เขา เขาก็เคยเจอเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
อ๋อ
อา เป็นแบบบางทีก็มาเคาะ แล้วเปิดประตูไปก็ไม่มีใคร อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ใช่ครับ ก็ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้
อ๋อพวกกุมารทองเนี่ยเอาจริงนะฟังกี่คนก็หลอนทุกคนเลยนะจะบอกว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่รุ่นน้องเอฟก็เคยเจอคือแบบว่าอันนี้จำจำความได้เลยแบบเด็กๆอ่ะไปเล่นในห้องเก็บของแล้วแบบว่าเจอเด็กคนหนึ่งใส่ชุดไทยคิดว่าเป็นลูกข้างบ้านแล้วเล่นด้วยกันแล้วพอแม่เรียกลงไปอ่ะบอกว่าแบบเออเนี่ยเล่นกับลูกข้างบ้านอยู่แต่งชุดไทยซะน่ารักเลยขึ้นไปอยู่ห้องเก็บของไม่มีใครเว้ยเฮีย
ครับ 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 อืม อืม โอ้โฮ
อันอันนั้นคือเล่นเล่นกับกุมารทองตอนเด็กๆจำความได้เลยแล้วก็มันมีฉากที่เหมือนแบบว่ากุมารทองอะเอื้อมมือจากแบบร่องประตูห้องอ่ะหยิบรถเข็นนั่นแล้วก็ลากเข้าไปอ่ะโหยแม่อันนี้อันนี้
โอ้โฮ
อันนี้น่ากลัวจริงอันนี้น่ากลัวจริงอันนี้
อุ๊ย พี่ หลอน หลอนจริง
อันนี้อันนี้น่ากลัวจริงกุมารทองผ่านไปอีกสักเรื่องเลยดีมชื่อไอเรื่องเรื่องอะไรเกิดขึ้นต่อนานไหม
อา มันก็นานเลยครับ นาน นานพอสมควร ก็ประมาณ สามสี่ เดือนผ่านไป ก็คือผมก็เหมือนกับว่าไปเที่ยวพูลวิลลากันเนี่ยแหละพี่ เออ ทำงานเหนื่อย ๆ เงินออกก็แบบ
อืม
เออ ไปเที่ยวพูลวิลลากันกับ กับแก๊งหัวฟ้า อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืมอืมอืม
ก็นั่นแหละพี่ เป็นพูลวิลลาที่หัวหินครับ อ่า ก็ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือผมก็ไปเที่ยวกันด้วย แล้วก็เหมือนกับว่าไปถ่าย เอ็ม วี กันด้วยอา
อื ม
ก็คือทำเพลงกันด้วย พอไปถึงที่พูลวิลลาเนี่ย เราก็ โอ๊ย ก็แบบ อ่า มาถึงก็วางคง เก็บคงเก็บข้าวเก็บของกัน อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับ ซึ่งพูลวิลลานั้นเนี่ยพี่ มันก็จะมีประมาณ ห้าหก ห้องครับพี่ ทีเนี้ยมัน มันมี หก ห้องก็จริง แต่ว่ามันมีอยู่ห้องหนึ่งที่มันปิดอะพี่
ปิดคือไม่ให้ใช้
ใช่ครับ
คือเจ้าของห้องไอ้เจ้าของบ้านพูลวิลล่าคือบอกว่าอ่ะใช้ทุกห้องนะห้องนี้ไม่ได้
บอกเลยว่า ใช่ บอกเลยว่าไม่ ไม่ได้
ทำไมอ่ะเขาบอกเราปะ
ไม่บอกพี่
แล้วเราถามไหม
ถามว่า "อ้าว แล้วทำไมห้องนี้เปิดไม่ได้อะพี่?" เขาก็บอกว่าประมาณว่า อืม ก็ ก็เหมือนมาจำ กันจำนวนแค่เนี้ย ก็น่าจะ ห้า ห้องพอแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่าโอเคโอเคถือว่าเข้าใจได้
อืมประมาณนั้นประมาณ ก็เลยห้องนั้นก็เลยปิดไป ก็ไม่ได้อะไร ก็ อา เลือกห้องกันเสร็จปุ๊บปั๊บ ๆ ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ อะ เตรียมถ่าย เอ็ม วี กัน แล้วก็สาว ๆ อะไรเงี้ยครับ ก็ไปซื้อข้าวซื้อของกันมาทำกินตอนเย็นกัน ปรากฏว่าระหว่างถ่าย เอ็ม วี อะพี่ คือเหมือนกับว่าผม ผมถ่ายโดรนอะพี่ รู้จักโดรนใช่ไหม
อืมโดรน
ก็คือโดรนอะอยู่ดี ๆ มันมีปัญหา ซึ่งมัน อยู่ดี ๆ มันบินไปชนหลังคาอะพี่ ซึ่ง ซึ่งไม่รู้เกิดจากอะไร ซึ่งปกติมันก็ไม่เป็นเนาะพี่เนาะ เออ แล้วก็ตกลงในน้ำ อา ซึ่งเรื่องนี้มัน มันก็ยัง ยัง ยังไม่แปลกใช่ไหมพี่ มันก็อาจจะเป็นที่
อ่าอ่า
เออโดรนมัน
เทคนิคอลอ่า
เออ ใช่ พอผ่านไปก็ถ่าย เอ็ม วี กันเสร็จปุ๊บ ก็ อ่า เล่นนงเล่นน้ำกัน พอตกดึกครับพี่ มันจะมีคน คนคนหนึ่งอะพี่ ก็คือพี่เสือ
อ่าพี่เสือพี่เสือมาแวว
อา พี่เสือ ใช่ครับ เขาเป็นคนมีเซนส์เรื่องนี้ อา ๆ ลืม ลืมบอกไปว่าพูลวิลลาเนี้ยครับ ข้างหน้าห้องรับแขกอะพี่ มันก็จะมีทีวี คาราโอเกะ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมพี่ อา แต่ที่เนี่ยมันจะมีเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะพี่ แกว่ง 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 เขาเรียกว่าอะไร ที่นั่งแกว่งอะ เขาเรียกว่าอะไรอะพี่
เอ่อชิงช้า
ที่มัน ที่มัน เออ ที่มันแกว่งได้ ใช่ๆๆ
อ่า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 
มันเป็นที่นั่งแล้วมันก็แกว่งไปมาได้ พี่เสืออยู่ดี
อืม
ๆ มาบอก เอ่อ พวกผมอะพี่
อืม
แบบบอกทีละคนน่ะ เขาบอกว่า "เออ เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยออก เดี๋ยวมีอะไรจะเล่าให้ฟัง" อา ข คือเขาเกริ่นแค่นี้นะ ซึ่งพวกผมก็ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร อา ทีนี้ก็ไม่มีอะไรก็ผ่านไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็เล่นน้ำกันต่อ อ่า ทีนี้ในพูลวิลลาเนี่ยพี่ มันมีศาลอยู่เล็ก ๆเป็นศาล
อืม
ศาลไม้พี่ มัน พ ก็เพิ่งสังเกต เพราะว่า เออ เดิน เดินไปแถวลานจอดรถ มันคือมันแอบไว้เลย อา ก็ ก็ไหว้กันตาม ตาม ตามปกติเนาะ พอเวลาผ่านไปตอนเวลาประมาณตี ตี สอง พี่ ประมาณตี สอง ตี หนึ่งตีสอง
อืม
อะพี่ ประมาณนี้ เอ่อ เหมือนกับว่าพวกผมอะก็ ก็สังสรรค์กันอยู่ ส่วนบางคนก็ อะ อยู่ข้างใน ใช่ไหมครับ ส่วนพวกผมก็อยู่ข้างนอก
อืม
อ่า อยู่ดี ๆ เนี่ย เอ่อ เหมือนกับว่าอะไรไม่รู้อะพี่ มันตกอยู่หน้าบ้าน อ๋อ ไม่ใช่ ๆ ตกอยู่หน้าบ้าน พูดผิด รถ รถ Mustang ร้องพี่
อยู่ดีร้องเหมือนมีคนมาขยับรถหรือพยายามเปิดประตูอะไรเงี้ยเหรอสัญญาณเตือนภัยอะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันร้องดังมาก นานมาก ผมก็ อ้าว มีใครมาโดนรถ หรือมีใครมาปาอะไรใส่รถหรือเปล่า เราก็ห่วงกัน ใช่ไหมพี่ พวกผมก็เลย อะ เดินไปดูกัน ปรากฏว่า คือไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยอะพี่ แต่รถมันร้องเอง เออ มันแปลก มันแปลกมากเลยนะพี่ แต่ว่ามันก็
ครับ
เฮ้ย มันคงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง มันก็ เออ คงมีอะไรไปสะกิดโดนแหละ อะ แมว อะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่อาจจะเป็นแมว
อ่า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 
อา อะไรอย่างงี้ พอเวลาผ่านไปอีกสักประมาณ ครึ่ง ชั่วโมงมั้งพี่ อา น่าจะประมาณ ครึ่ง ชั่วโมง อยู่ดี ๆ เอ่อ มี อ่า น่าจะเป็นพี่เนมเลยแหละครับ พี่เนม พี่เนมก็เดินไปตรงลานจอดรถ ก็คือผมจอดรถกันหน้าบ้านนะพี่
อืม
แล้วก็เปิดประตูอ้าซ่าไว้ พี่เนมอะบอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะเดินมาอยู่ตรงเสาไฟ คือยืนมองเราเลยอะพี่
ผู้หญิง
แล้วก็ใส่ชุดสีขาว หน้า หน้าผมยาวๆ มอง มองหน้าไม่เห็นนะพี่
อุ้ย แล้วเขาไม่สงสัยเหรอแบบผู้หญิงมายืนนิ่งๆใส่ชุดขาว
คือตอนนั้นยังคิดดีเลยนะพี่ คืออาจจะเป็น เฮ้ย แม่บ้านหรือเปล่า อะไรเงี้ย
โอ้โห
ใช่พี่ หรืออาจจะเป็นแบบคนแก่ อะไร อย่างเงี้ยพี่
อ๋อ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 
อา แต่ทีเนี้ยคือมันไม่ใช่แล้ว คือพี่เนมก็เดินกลับมาเรียกผมบอกว่า "เออ ดรีม ๆ เออ มา มา มานี่กับพี่หน่อยสิ มายืนดูหน่อยสิว่า เอ่อ เอ็งเห็นเหมือนพี่ใช่ไหม" ผมก็เลยมองไปตรงเสาไฟที่พี่เนมชี้ เออ ผมก็เห็นจริง ๆ คือเป็นคนจริง
ผู้หญิงเป็นคน
ๆ อะพี่ ใช่ แต่ทีเนี้ยเขานั่ง เขา เขาเหมือนกับนั่งขัดสมาธิอะพี่
หันหันมาทางเราไหม
หันพี่ หันมามองเลยอะ
ว้าย
ผมก็เลยแบบ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ก็เลยไปเรียก เรียกคนที่ยังอยู่อะมาดูพี่ ประมาณ สี่ห้า คนตอนนั้น
เออเออ
เออ ก็เลยมา มาดูว่า เฮ้ย สรุป สรุปใช่คนไหม คือพอ พอพวก พวกที่ตามมาเซตหลังอะ ตามมาอีกทีคือไม่มีแล้วพี่
เฮ้ย
คือบอก "อ้าว ไหนอะ ไหนพี่ พี่อำผมเปล่าเนี่ย โอ้โฮ พี่อย่ามาล้อเล่นผมนะ" อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมกับพี่เนมอะ คือ คือเห็นจริง ๆ ไงพี่ คือแบบ เฮ้ย ก็เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย อะ ทีนี้ไม่เท่าไร พอเสร็จปุ๊บ ก็คือกลับมานั่งคุยกันว่า เฮ้ย ม พี่อำผมใช่ไหม ก็ ก็ไม่ได้อำนะ คือเห็นจริง ๆ
อืม
ผมก็เป็นอีกเสียงหนึ่งก็บอกว่า เฮ้ย เห็นจริง ๆ นะ หลังจากเล่าเรื่องกันเสร็จอะพี่ ก็คือพยายามแยกย้ายกันนอนเลย พอถึงตอนนอนปุ๊บ ผมกับพี่เนมนอนกันคนละห้อง ใช่ไหม อ่า ผมก็นอนอยู่อีกห้องหนึ่ง ผมอะฝันว่ามีผู้หญิงคนนั้นเลยอะพี่ มายืนอยู่ตรงปลายเตียงผมอะ
หืม
คือแค่ฝันนะพี่ แค่ฝันนะ
อืมอืมอืม
ก็คือ เออ คงคิดว่าแค่ฝันแหละ ฝันร้าย อะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมเจอเหตุการณ์มาอาจจะเก็บไปฝันอืม
เออ คงเก็บไปฝันแหละ คือ คือพี่เข้าใจพี่ ว่าพี่ฝันร้ายมันผวาแล้วมันก็ตื่นอะ ผมก็เลยเดินออกไปข้างนอก คือด้วยความที่ อะ หิวด้วย ตอนกลางคืนคนเดียวประมาณตี สี่ ทีเนี้ยพี่จำที่ผมบอกได้ว่า พูลวิลลามันมีไอ้ที่แกว่งชิงช้า
ห้องที่ อ่าอ่าอ่าเพลงช้าอ่ะ
แล้วก็ห้องที่มันปิดจำได้ไหมพี่
จำได้ครับ
ไอ้ตรงที่มันแกว่ง อ่า ไอ้ตรง ไอ้ตรง ไอ้ตรงนั้นน่ะพี่ มันไม่มีใครนั่งใช่เปล่าพี่
อืม
อยู่ดี ๆ อะมันแกว่งเองพี่
เฮ้ย
ใช่พี่ ผม โอ้โฮ ขนลุกเลย คือ คือมันแกว่งเอง แกว่งเองไม่เท่าไรนะพี่ ผมกำลังจะเดินไปถึงตู้เย็น อยู่ดี ๆ มีเสียงเคาะ อย่างเงี้ย เคาะ เคาะห้องอะพี่ ก๊อก ๆ ๆ แล้วผมไปดูอะ ก็ไม่มีใครออกมานี่หว่า แล้วใครเคาะวะ พอทีเนี้ยผมก็ เออ พอกิน ออกมากินอะไรเสร็จ ผมก็รีบเข้าไปนอน ใช่ไหมพี่ เข้าไปนอนต่อ อา พอทีนี้มันก็เช้าแล้ว อยู่ดี ๆ พอถึงตอนเช้านะพี่ ผมยังไม่ได้พูดอะไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะกลัว ใช่ไหม
อืม
อยู่ดี ๆ พี่เนมเดินมาบอกว่า "เชี่ยดรีม เมื่อคืนกูฝันว่ามีคนมายืนตรงปลายเตียงกูอะ"
ว้า ย
ใช่พี่ ผมขนลุกเลยอะ คือ "ฮะ พี่พูดจริงใช่ไหม?" บอก "อ้าว กูจะหลอกมึงเล่นทำไมล่ะ กูฝันเนี่ย กูฝันเลยว่าเนี่ยไอ้คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ มายืนอยู่ตรงปลายเตียงกู
อ๋อ
แล้วกูก็ข่มใจนอนไป" นั่นแหละพี่ ก็ ก็ประมาณนั้น โอ้ แล้วตอนเช็กเอาต์ผมก็ พวกผมกล้าถามกันอยู่แล้วไง ผมก็เลยถามไปเลย ว่า ถาม ถาม ถามคนที่มาเก็บ เก็บกวาด อะไรอย่างเงี้ยพี่ ถามถามเจ้าของบ้านอะ
อืม
เออว่า
อืม
"ผมถามจริงนะ ที่นี่มี มีใช่ไหมพี่ มีประวัติอะไรไหม?" เขาบอกว่า "อืม ซอยนี้ไม่มีนะ ส่วนใหญ่จะมีอีกซอยหนึ่ง" อะไรอย่างเงี้ย ผมก็โอเค คง คงอาจจะคิดกันไปเองแหละมั้ง
ต้องรักษาภาพอ่าต้องอ่าคิดไปเองอ่ะ
อืม อา ทีนี้พี่เสือ พี่เสือเขาบอกว่า "เออ เดี๋ยวกูมีอะไรจะบอก" ใช่ไหม อา ทีเนี้ยพี่เสือบอกว่า พี่เสืออะเห็นเป็นเหมือนคนแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ตรงชิงช้า ไอ้ ไอ้ เอ่อ ไอ้ ไอ้ที่แกว่ง ๆ ที่นั่งแกว่ง ๆ อะพี่
อุ้ย
ใช่ แล้วอุ้มเด็กด้วยอีกคนหนึ่ง
ว้าย
ก็คือพี่เสือเห็นเลย แต่ว่าเขาก็ไม่พูดอะไร
อุ้ยแต่น่ากลัวว่ะเฮ้ยแต่เรื่องของเองนี่มันเอาจริงป่ะอืมมันคล้ายกับเรื่องที่พี่ไปเจอในพันทิปมาเลยนะเว้ยพูลวิลล่าเหมือนกันหัวหินเหมือนกัน
เออ ๆ ๆ ใช่ ๆเชื่อ เชื่อไหมว่า ผม ผมกลับมาผมก็ search พันทิปเหมือนกัน แต่ว่า แต่ว่ามัน มัน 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 มันไม่ใช่ที่ผมไปไง
เออ
แต่มันหัวหินเหมือนกัน แต่เจอเหตุการณ์คล้าย ๆ กันเลย
คล้ายมากใช่
ใช่ ผม ผมเลยช็อกเลยเนี่ย เออ ขนลุกเลยอะพี่ <chuckles>
เชี่ยกูไม่กล้าไปเที่ยวพูลวิลล่าแล้วกูกลัว
เฮ้ย คง คงไม่เป็นทุกที่หรอกพี่ <chuckles> พวกผมอาจจะแจ็กพอตกันเองอะพี่
<laughs>
ประมาณนี้ประมาณ
แล้วแล้วหลังจากนี้เราเคยเจออะไรแบบอีกไหม
อุ๊ย ไม่ ไม่เจออีกเลยครับ หลังจากนี้ไม่ไม่เจออีกเลย
อยากเจอไหมอยากเจอไหม
โอ้ พี่ <chuckles>
<laughs> ถ้ามีรายการให้ไปล่าท้าผีไปปะ
อืม เอาจริง ๆ ผม ผมเคยไปทำคลิปไปลองที่ไอ้นี่มานะพี่
เฮ้ยจริงเหรอเจอไหม
ไอ้ที่อะไรนะ ไอ้ลูกเสือร้างอะ
โอ้เออเคยเจอไหมเคยเจอไหม
อา ไม่ ไม่เจอครับพี่ แต่มันจะเป็นอาการที่หายใจไม่ออกครับ
โอ้เออโอเคโอเคโอเคใช้ได้ว่ะไอ้เหี้ยน่ากลัวดีว่ะกูชอบกูชอบกูชอบเอางี้สองเรื่องเนี้ยกูถามแล้วว่าส่วนตัวมึงเชื่อเรื่องผีว่ามีจริงหรือเปล่าแล้วคิดว่าผีในความหมายมึงคืออะไร
สำหรับผมตอนแรกผมก็คิดว่ามันมีจริงอยู่แล้วพี่ เพราะว่า เอ่อ พ่อแม่ผมก็เป็นคนหัวโบร่ำโบราณ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เล่าต่อกันมา
อืม
แล้วผมก็เป็นคนกลัวผีอยู่แล้วด้วย แล้วผมมาเจออย่างงี้อีก ผมก็เลยคิดว่า อา ผีมีจริง
คิดว่าคิดว่ามันคืออะไรคำว่าผีเนี่ย
อืม ตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะมโนขึ้นมาเองนะพี่ แต่พอ พอเรามาเจอจริง ๆ อะ ผมก็รู้สึกว่า เออ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นจริง ๆ ก็ได้
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
สิ่งที่เรามองไม่เห็นจริง ๆ แต่สามารถ อืม สัมผัสได้ ใช่ครับ
อื
ของผม
ม อ่ะดีมขอบคุณมากสำหรับวันนี้เรื่องน่ากลัวมากอ่ะฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
<chuckles> โอเคครับผม ก็ฝากช่อง dj dreamer ที เอช ด้วยครับ
เออต่อให้ช่องมึงอาจจะคนดูเยอะกว่ากูแต่อย่างน้อยก็ให้คนดูกูได้แค่น้อยไปแปะมึงหน่อยละกัน
อุ๊ย เดี๋ยวนี้น้อยนะพี่ เดี๋ยวนี้น้อยกว่า
เออ
น้อยกว่าพี่เยอะเลยนะครับ
โอ้เอาอะไรมาน้อยไอเวนต่อยังไงเดี๋ยวรอดูคลิป on air นะจ๊ะดีมจ๋า
ได้เลยครับผม
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ พี่เอฟ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและนี่ก็คือเรื่องราวของน้อง dreamer นะครับซึ่งเกิดมาก็ต้องลุยต่อพี่เสือมาแล้วคนต่อไปไม่พลาดแน่นอนนะ <laughs> หย่อนเหยื่อมาอย่างนี้กูก็ต้องไปต่อเลยครับอย่าอย่าทำให้รู้สึกอยากและจากไปหลายๆอย่างความรู้สึกมันยังคาอยู่ผมต้องไปลุยกับพี่เสือต่อเลยฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมไปติดต่อพี่เสือนะครับผมไงช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยละกันนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นใครจะเป็นพี่เสือหรือเปล่ารอติดตามแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ไปละบ๊ายบาย